เมษา เธอเป็นหญิงสาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งปกติเธอก็จะมาทำงานแบบนี้ทุกวัน แต่วันนี้คงเป็นวันที่ทำให้เธอไม่มีสมาธิในการทำงานเหมือนวันอื่นๆ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม นั่นหมายความว่าเป็นคืนล้างบาปวันแดงเดือด โอ้ยเลิกงานแล้วเลิกงานแล้วต้องรีบเก็บของกลับบ้านแล้วเนี่ย วันนี้เป็นคืนล้างบาปอีกต่างหาก ฉันนะไม่ชอบวันนี้สุดๆเลย ปิดคอม โอ้ยล้นไปหมด เอานี่เมษาจะกลับบ้านแล้วเหรอจ๊ะ อ้าวพี่พิมพ์ ใช่แล้วค่ะ หนูเนี่ยจะรีบกลับบ้านเพราะวันนี้เป็นวันแดงเดือดเลยนะคะพี่พิมพ์ เออ จริงด้วย พี่ลืมไปเลยนะเนี่ย พี่ว่าพี่ก็ต้องรีบไปเก็บของแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ได้ค่ะพี่พิมพ์รีบเก็บของนะคะ เราจะต้องรีบกลับบ้าน จ้าจ้าจ้า อืม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมตลาดแถวบ้านมันเงียบชะมัดเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่สามทุ่มเองนี่นา อ้าวอีหนู มาช่วยยายซื้อเบอร์เกอร์หน่อยเร็วยายเนี่ยจะได้รีบกลับบ้าน ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว เออ สวัสดีค่ะคุณยายพอดีหนูจะมาซื้อเบอร์เกอร์พอดีเลยค่ะ งั้น หนูเอาชุดหนึ่งแล้วกันนะคะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวยายเนี่ยจะห่อให้นะ นี่จ้าของหนู ว่าแต่คุณยายพอจะรู้ไหมคะว่าแถวเนี้ยคนหายไปไหนกันหมด นี่ก็เพิ่งจะสามทุ่มเองนะคะเนี่ย อ้าว ก็วันนี้เนี่ยเป็นคืนล้างบาปวันแดงเดือดเลยนะ คนก็รีบเข้าบ้านเป็นเรื่องปกติ ยายเนี่ยก็ว่าจะเก็บร้านแล้วแหละ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะใกล้เที่ยงคืนน่ะ เออ เป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ หนูจะได้รีบกลับบ้านเหมือนกันน่ะ อยู่ตรงนี้วังเวงมากเลยค่ะคุณยาย คุณยายก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวยายเนี่ยปิดร้านละ โอ้โห ร้านนี้ก็ยังของเต็มอยู่เลย แต่พนักงานไม่อยู่แล้วว่ะ ร้านนี้ก็ด้วย ของก็ยังกองเต็มอยู่เลย อย่างนี้เขาไม่กลัวคนขโมยหรือยังไงเนี่ย ร้านก็ไม่ปิด โอ้ย ถึงบ้านสักที กว่าจะถึงเล่นเอาเหนื่อยเลยนะเนี่ย ระหว่างนี้ฉันก็ขอกินก่อนแล้วกัน หิวมาก ดูข่าวไปด้วยเลยดีกว่า อืม อร่อยนะเนี่ย งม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  เอ๊ะ ข่าวจากทางรัฐบาลเขาบอกว่าจะมีกฎข้อห้ามในคืนล้างบาปส่งมาให้ที่บ้านเรางั้นเหรอ อยู่ที่ตู้จดหมาย ไหนออกไปดูสิ เมื่อกี้เข้ามายังไม่เห็นเลยนะเนี่ย เฮ้ย มีซองจดหมายจริงด้วย เขาเอามาให้ตอนไหนกันนะ เมื่อกี้ฉันเพิ่งจะเข้าบ้านมาไม่เห็นจะมีจดหมายสักฉบับ แปลกชะมัดเลย ไหนดูซิว่าในกระดาษนี้เขียนไว้ว่าอะไรกันนะ กฎข้อห้าม ในคืนล้างบาป วันแดงเดือด กฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อห้ามของเราจะเริ่มในเวลาเที่ยงคืนตรง ไม่ว่าจะยังไง คุณจำเป็นจะต้องถึงบ้านก่อนเวลาเที่ยงคืน เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาเตรียมตัวก่อนที่กฎจะเริ่ม ถึงบ้านก่อนเที่ยงคืน กฎข้อแรกเราก็ทำเรียบร้อย ถือว่าผ่านแล้วสินะ เช็ค แล้วกฎข้อที่สอง กฎข้อที่สองเขาบอกว่า คุณจำเป็นจะต้องปิดประตู หน้าต่าง ทุกบานในบ้านของคุณให้แน่นหนา ห้ามลืมแม้แต่บานเดียวเด็ดขาด เอ๊ะ ฉันเข้าบ้านมาฉันลืมล็อกประตูล็อกหน้าต่างเลยนี่นา เดี๋ยวรีบไปล็อกก่อนดีกว่าเรา ล็อกเลยล็อกเลย ใครหน้าไหนก็ห้ามเข้าบ้านฉันเด็ดขาด ล็อกให้หมด ล็อกให้หมด หน้าต่างฉันว่าฉันก็ปิดหมดแล้วนะ น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ กฎข้อที่สอง เช็ค ส่วนกฎข้อที่สาม คืนล้างบาปในรอบนี้จะเป็นคืนล้างบาปวันแดงเดือด คุณจำเป็นจะต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด และคุณจะต้องใส่ชุดสีแดงเท่านั้น ห้ามใส่ชุดสีอื่น โอ้ my god ฉันจะมีชุดสีแดงไหมเนี่ย ในตู้ก็มีแต่สีชมพู สีน้ำตาล สีขาว ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยก็ต้องอาบน้ำสินะ เปิดน้ำชึบชึบ ถูสบู่ เรียบร้อย เออ ว่าแต่ชุดสีแดงฉันมีไหมเนี่ย ปกติใส่แต่สีชมพู สีน้ำตาล สีขาว บนนู้นก็ไม่มี ไหนดูลิ้นชักสิ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ อืม หรือว่าฉันจะไม่มีชุดสีแดงกันนะ อุ๊ย นี่ไง โอ้โห ชุดนอนสีแดง ตั้งแต่ตอนคริสต์มาสนะเนี่ยดีที่ฉันเก็บเอาไว้ โล่งอกไปที งั้นกฎข้อที่สามแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ กฎข้อที่สี่หรอ เวลาตีหนึ่ง จะต้องอยู่ในห้องนอนเท่านั้น และต้องล็อกประตูห้องให้แน่นหนา ไม่ว่าเสียงอะไรจะเกิดขึ้น ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด แปลกชะมัดเลยแฮะ นี่ก็บ้านเรา แล้วใครจะมา ฉันไปนอนเล่นโทรศัพท์บนที่นอนดีกว่า หาซีรีส์ดูดีกว่าเรา โอ้ เรื่องนี้ก็น่าดูนะเนี่ย เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตูกันน่ะ เราก็อยู่บ้านคนเดียวนี่นา ใครจะมาเคาะประตูได้เนี่ย
มีส ในนั้นมีใครอยู่ไหม ฉันขอเข้าไปหน่อยสิ เมษา อยู่ในนั้นหรือเปล่า
เฮ้ย ใครมาเรียกชื่อเรากันเนี่ย ดึกดื่นป่านนี้ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว ไม่น่าจะมีใครมาเรียกชื่อได้นะเนี่ย จะว่าไปเสียงน่ากลัวชะมัดเลยอะ แล้วเราจะต้องขานรับไหมอะ
มีใครอยู่ในนั้นไหม ฉันขอเข้าไปหน่อยสิ เปิดประตูให้ฉันหน่อยนะ
เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะ ทำไงดีเรา เออ งั้นฉันว่าไม่ตอบกลับแล้วกัน อยู่เงียบๆ น่าจะดีที่สุด เฮ้ย น่ากลัวมากเลย
ฉันบอกให้เปิดประตู ในนั้นต้องมีคนอยู่แน่ๆ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาหาใหม่นะเมษา
อุ๊ย เสียงน่ากลัวชะมัดเลยอะ เหมือนเสียงจะเริ่มเงียบไปแล้วนะเนี่ย สงสัยคงไปแล้วมั้ง อุ๊ย ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วเหรอเนี่ย ทำไมไวจัง ไหนฉันลองดูกฎข้อห้ามหน่อยสิว่าตีสองเขาบอกว่าอะไรกันนะ ตีสองไฟในห้องน้ำจะดับเองโดยไม่ทราบสาเหตุ คุณจะต้องนำเทียนไปจุดในห้องน้ำ ถ้าเปิดประตูไปเจอผู้หญิงยืนอยู่ อย่าตกใจให้รีบไปจุดเทียนแล้วออกมา แต่ถ้าเกิดเจอผู้ชายยืนอยู่ ให้รีบปิดประตู และตะโกนไปว่าออกไปซะ นี่ไม่ใช่ที่ของแก ฉันไม่อนุญาตให้แกอยู่ที่นี่ เมื่อพูดเสร็จให้เรานำเทียนไปวางได้ หุย ทำไมกฎข้อนี้มันดูน่ากลัวแปลกๆอ่ะ แล้วนี่ก็บ้านฉัน ใครจะมาอยู่ในห้องน้ำฉันกันเนี่ย เป็นไงเป็นกันวะ จะว่าไปบรรยากาศที่บ้านเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ฉันต้องมาลุ้นอีกสินะว่าในห้องน้ำนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไหนดูสิ เฮ้ย ในห้องน้ำเป็นผู้ชาย ฉัน ฉันต้องรีบออกจากห้องน้ำแล้วรีบปิดประตู และตะโกนไปว่า ออกไปซะ นี่ไม่ใช่ที่ของแก ฉันไม่อนุญาตให้มาอยู่ที่นี่ พูดจบแล้วคงไปแล้วมั้ง ไหนดูสิ หุย ไปแล้วจริงๆด้วย สงสัยการที่ฉันพูดแบบนี้คงได้ผลจริงๆสินะ โอเคงั้นฉันจุดเทียนเลยแล้วกัน เอาวางไว้ตรงนี้ แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งกฎข้อที่ห้า กฎข้อที่หก เวลาตีสาม ให้คุณไปหาสิ่งของอะไรก็ได้ ที่เป็นสีแดงทั้งหมดห้าอย่าง และให้เก็บติดตัวไว้ โอ้โห สิ่งของห้าอย่าง ฉันจะมีไหมเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูห้องชั้นล่างดีกว่า โอ้โห ชั้นล่างก็คือทำไมมืดแบบนี้เนี่ย ดูห้องนี้สิ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเดียวที่มีของสีแดงนะ งั้นฉันต้องเอาถุงมาก่อน นี่ไงสีแดง หมอนหัวใจ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสีแดงได้อยู่นะ สองชิ้น แล้วก็หนังสือสีแดง ในตู้ล่ะมีหรือเปล่า แยมสตรอเบอรี่ สีแดงเหมือนกัน อุ๊ ส่วนข้างบนเนี่ยก็เป็นของเล่นของเจ้าลีโอสินะ ขอยืมก่อนแล้วกัน เท่านี้ก็น่าจะครบแล้วมั้ง ของห้าอย่างที่เป็นสีแดง กฎข้อที่เจ็ด ให้ทำอาหารอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นอาหารสีแดงเท่านั้น ทำทั้งหมดสามอย่าง ถ้าทำเสร็จ ให้นำอาหารออกไปไว้หน้าบ้าน จะมีหญิงแก่มารับอาหารของคุณอยู่ ถ้าเธอชวนให้คุณไปไหนห้ามไป ทางที่ดีให้ตอบปฏิเสธและรีบเดินเข้าบ้าน โอ้โห ฉันน่ะนะต้องทำอาหารให้กับใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ ว่าแต่ในตู้เย็นฉันมีอาหารสีแดงหรือเปล่าเนี่ย เปิดดูซิตู้เย็นมีอะไรบ้างนะ โอ้โห อาหารสีแดงไม่เห็นจะมีอะไรเลย ถ้าของสีแดงงั้นเอากุ้งมาหนึ่งตัวแล้วกัน เอาไปทอด ใส่ซอสมะเขือเทศ ได้แล้วของสีแดงหนึ่งอย่าง โอ้โห น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเอาเป็นสปาเกตตี้ในซอสมะเขือเทศแล้วกันอุ่น ใส่พริกไทยนิดนึง เรียบร้อย เมนูสุดท้ายฉันจะทำเป็นอะไรดีอ่ะ อย่างสุดท้ายก็เอาเป็นของหวานแล้วกันนะ ทาร์ตไข่สตรอเบอรี่น่าจะง่ายที่สุด แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วของทั้งหมดสามอย่าง โอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ฉันทำอาหารเพลินไปหน่อย ไม่ได้ดูเวลาเลยเรา เฮ้ย ข้างนอกมียายแก่รออยู่จริงๆด้วยอ่ะ แต่ยายน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ เออ ส-สวัสดีค่ะคุณยาย
เอาอาหารมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันหิว
เออ ค่ะ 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 คุณยายได้ ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของหวานด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ของคาวนะคะ หนู หนูไม่รู้ว่าคุณยายจะกินอะไร หนูก็เลยทำมาให้ทั้งของคาวของหวานเลยค่ะ
อาหารน่ากินชะมัดเลย ฉันไปกินดีกว่า
เฮ้ย บทจะหายไปก็หายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอ๊ย ฉันว่าฉันรีบเข้าบ้านดีกว่า ปิดประตู ล็อกประตูให้แน่นหนา ไหนลองดูกฎข้อต่อไปสิว่ากฎข้อที่แปดเนี่ยมันคืออะไรกันนะ เวลาตีห้า ระหว่างที่คุณนอนอยู่ ถ้าคุณเห็นชายชุดดำยืนอยู่นอกบ้านของคุณ ถ้าชายชุดดำนั้นเรียกชื่อคุณหรือพยายามที่จะเข้ามาในบ้านของคุณ ให้ตั้งสติอย่าตกใจ และห้ามตอบกลับชายคนนั้นเด็ดขาด สักพักชายคนนั้นจะหายไปเอง เออ ชายชุดดำงั้นเหรอ งั้นก่อนจะถึงตีห้าเนี่ย ฉันไปนอนงีบสักแป๊บหนึ่งละกัน
เมษา เมษา อยู่ในนั้นหรือเปล่า ออกมาหาฉันหน่อยสิ
ฮะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินคนเรียกชื่อฉันเลย หรือตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วหรือเปล่า อุ๊ย ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วจริงด้วยอ่ะ น่าจะเข้ากฎข้อที่แปดแล้วแน่เลย
ออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะเข้าไปนะ ออกมา
เหมือนมันจะพังประตูเข้ามายังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันต้องใจแข็งสินะ ห้ามตอบกลับ ห้ามขานรับ อีรีบไปสิ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่แล้วกัน ไปบ้านอื่นก่อนดีกว่า
เหมือนเสียงจะเงียบไปแล้วนะเนี่ย สงสัยคงไปแล้วมั้ง ระหว่างนี้ฉันรู้สึกคอแห้งจังเลย ขอจิบน้ำชาสักแก้วหนึ่งแล้วกัน โอ้ย ค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย งั้นต่อไปก็คงเป็นกฎข้อที่เก้าแล้วสินะ กฎข้อที่เก้าเขาบอกว่า เวลาหกโมงเช้า คุณจำเป็นจะต้องนำของสีแดงที่คุณหาได้จากกฎข้อที่หก และนำของนั้นไปเผาทิ้งให้หมด ฮะ เผาทิ้งงั้นเหรอ เพราะถือว่าชำระล้างสิ่งของที่ไม่ดีออกจากบ้านของคุณในวันแดงเดือด โอ้ my god ถ้าฉันรู้ว่าจะต้องนำของพวกนั้นไปเผาทิ้งนะ ฉันไม่เลือกของพวกนั้นดีกว่า เป็นของที่ฉันเพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ย ฉันต้องเอาของพวกนี้มาเผาจริงๆเหรอเนี่ย เสียดายชะมัดเลยอะเรา จุดไฟก่อนละกัน แยมสตรอเบอรี่ที่ฉันเพิ่งซื้อมา ของเล่นของเจ้าลีโอ หรือจะเป็นกาแฟที่ฉันเพิ่งซื้อมาอีก หมอนแสนรักของฉัน กับหนังสือเล่มโปรด ลาก่อนนะพวกแก เสียดายชะมัดเลย เผาเสร็จแล้ว ต่อไปก็คงเป็นกฎข้อที่สิบสินะ กฎข้อที่สิบเขาบอกว่า เวลาเจ็ดโมงเช้า คืนล้างบาปวันแดงเดือดของเราได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย เราหวังว่าพวกคุณทุกคนจะอยู่ถึงกฎข้อสุดท้ายได้ เอ๊ะ แสดงว่าถ้าเรามาถึงกฎข้อที่สิบ ตอนนี้เราก็ทำกฎทุกข้อผ่านหมดแล้วนะสิ หุย ตอนนี้เช้าพอดีเลย แสดงว่าคืนล้างบาปจบแล้วสินะ เย้ ฉันรอดในคืนล้างบาปนี้ได้แล้ว ทำเอาแย่เลยแฮะ แต่จะว่าไปตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วสิเรา ไปเข้านอนดีกว่า